โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาพบกับเรื่องเล่าประสบการณ์นะครับ ในการเล่นพนันหรือเสียพนันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็น้องที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ น้องคนนี้อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ ก็เล่นพนันนะครับ แล้วก็เสียนะครับ เป็นหนี้เป็นสินอีกนะครับ เสียเงินเก็บนะครับ แล้วก็ไปยืมคนมามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปฟังประสบการณ์จากน้องเขาเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขอเชิญน้องเสนะครับ ครับ ขอเชิญน้องเสเข้ามาได้เลยครับ น้องเสนี่ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับผม แล้วก็อายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อผมทำงานทำงานเป็นบริเอ่อเป็นพนักงานบริษัทครับพี่
ครับผม
อายุผมยี่สิบยี่สิบปีครับ
ยี่สิบเนาะ น้องเสมีครอบครัวไหม
ครับผม
มีลูกมีแฟนไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มโสดเนาะ
ครับ
โอเคครับ น้องเส พี่จะถามประสบการณ์น้องเสหน่อย น้องเสไปรู้จักพนันได้ยังไงครับ การพนันได้ยังไง
ก็
เริ่มต้นจากอะไรเลย
ต้องก็ต้องย้อนไปเอ่อเมื่อตอนที่ผมเรียนปวชสองนะครับพี่
อืมครับผม
ตอนนั้นผมไปเปิดบัญชีมาไปเปิดบัญชีมาใหม่ๆครับแล้วแบบเพื่อนมันขอยืมบัญชีผมไปไปปั่นสล็อตนะฮะเขาบอกว่าบัญชีใหม่แล้วมันแตกดีอะไรเงี้ยเขาก็เล่นจากทุนห้าร้อยเล่นไม่ถึงไม่ถึงสี่ชั่วโมงมั้งเล่นมาสองสามชั่วโมงได้มาสี่ห้าหมื่นเออแล้วผมเห็นแบบเออแค่ห้าร้อยแล้วแบบมันมันได้จริงเหรอวะสี่ห้าหมื่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมครับ อืม อืม อืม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 ครับ
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะพี่ผมก็เล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นที่แรกก็เล่นทีละร้อยสองร้อยประมาณเนี้ยหลังๆมาก็
อืม ครับ
จะเพิ่มระดับแล้ว
อืม
ได้ได้ได้มาประมาณสี่ห้าพันเนี่ย
เอ่อ น้องเสครับเดี๋ยว
ไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วพี่
นิดนึงครับ พอดีเสียงของน้องเสมันขาดขาดหายหายครับ น้องเสใส่หูฟังป่ะ หรือว่าเปิดลำโพงอยู่ป่ะ
ก็ไม่ได้ใส่หูฟังนะพี่
เปิดลำโพงป่ะ หรือว่า หรือว่ามีพัดลมอยู่ใกล้ๆไหม
ใช่พี่พัดลมอยู่ใกล้
ได้เปิด โอเค อย่างนั้นช่วยหันพัดลมไปไปทางอื่นก็ได้ครับ พอดีลมมันเข้า แล้วแล้วได้เปิดได้เปิดลำโพงคุยป่ะ หรือว่าคุยแบบปกติ คุยแบบในโทรศัพท์ พอดีสัญญาณมันเสียงน้องมันไม่ค่อยชัดอ่ะ
ๆได้ยินไหมครับพี่
อ่า ตอนนี้ได้ยินครับ ได้ยินครับ โอเค ตอนถ้าเสียงตอนนี้ใช้ได้เลย
ครับผม
โอเคครับ ต่อเลยครับน้อง ถ้าพร้อมแล้วต่อได้เลย
เออนั่นแหละฮะ
อืม
หลังจากเล่นมาประมาณได้สองปีกว่าๆก็มันเพิ่มแล้วพี่จากได้ทีละพันสองพันอะไรเงี้ยไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วพี่
อืม เออ เดี๋ยวนะน้อง น้องเสนิดนึงครับ เมื่อกี้น้องเสบอกว่าเพื่อนน่ะยืมบัญชีไป ไป ไปสมัครเว็บถูกไหม แล้วเพื่อนได้มาสี่หมื่นแล้วเราก็เลยสมัครเล่นเองเลยใช่ไหม
ใช่พี่
เพราะว่าเห็นเพื่อนเล่นได้
ใช่ใช่ครับพี่
ครับต่อเลยครับ
แล้วแบบผมก็ตังเก็บผมก็พอมีนะพี่ช่วงนั้นผมทำงานแบบรับจ็อบทำงานนั่นนี่ด้วยผมก็มีมอไซค์คันหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
หลังจากนั้นผมก็เล่นมาเรื่อยๆจนจนผมเอามอไซค์พี่ไปขาย
อืม
เอาไปขายเพื่อเพื่อมาลงพนันแล้วผมก็เลิกเลิกไปพักใหญ่เลยหลังจากตอนนั้น
อืม อือฮึ อือฮึ
จน เอ่อช่วงสิบอายุสิบเก้าพี่ผมมาทำงานที่บริษัทแรกๆก็ไม่เล่นนะพี่ทำเดือนสองเดือนแรกมาเห็นแบบ
อืม อืม
ในสังคมเขาเล่นกันอะไรเงี้ยผมก็อดอดไม่ได้
อือ
เงินเดือนออกผมก็เล่นเลยกลับมานิสัยเดิมเลยพี่เงินออกประมาณหมื่นห้าหมื่นหกผมเล่นไม่ไม่ถึงสามชั่วโมงพี่
อืม อือฮึ
คือหมดหมดเลยพี่หมื่นห้าหมื่นหกอะหมดเลยสามชั่วโมง
อืม ครับ
แล้วแบบก็ต้องก็ต้องยืมเพื่อนยืมอะไรใช่ไหมพี่แบบมาซื้อกินใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อืม อืม อือ ๆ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 
แล้วแบบก็เออก็บอกแม่ให้ใช้หนี้ให้อะไรเงี้ยทั้งๆที่ตัวเองทำงานเป็นอยู่อย่างนี้มาประมาณเกือบเกือบสองปีพี่
อืม อื้อฮือ ครับ ครับ
แล้วแบบโอ้โหพูดมาแบบน้ำตามันมันจุกอะพี่ยังไงไม่รู้
อืม เข้าใจพี่ เข้าใจน้อง เข้าใจ
มันมาหนักช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมาฮะผมแบบ
อือ ๆ ๆ
ผมเริ่มยืมเงินเพื่อนและเพื่อนไปฝึกงานหลายคนพี่ที่เขาเรียนต่อเขาไปฝึกงานเขาได้มาประมาณเดือนหนึ่งก็เก้าพันหนึ่งหมื่นผมยืมคนละหกเจ็ดพันนะพี่ประมาณห้าหกคนอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะ
อืม
ยืมที่ที่แรกก็ยืมคนนึงเอามาเล่นพอเสียก็ยืมคนที่สองยืมยืมไปเรื่อยๆพี่จนหนี้มันแบบเออสี่สี่ห้าหมื่นได้อะพี่
อือฮึ อืม ครับ
แล้วแบบคือคือเขาจะฝึกงานจบแล้วพี่คือเขาต้องเดินทางกลับบ้านนะแต่ว่าเขาไม่มีเงินแบบไปจ่ายค่าห้องแล้วก็ค่าเดินทางอะพี่เออแล้วแบบผมก็ไม่มีด้วยพี่แล้วผมไม่มีเงินก้อนผมก็เลยไปเห็นในเอ่อเว็บไซต์เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งใน
อืม อืม
Facebook อะพี่ที่เขาบอกว่าดาวน์รถแลกเงินอะไรประมาณเนี้ย
อืมดาวน์รถแรกอือ
ใช่ฮะผมก็
ๆ
ใช่พี่
ครับ
ผมก็ตัดสินใจพี่ผมอยากได้เงินก้อนเพื่อมาให้เพื่อนให้อะไรเงี้ยก็คิดว่าจะรวมหนี้ทั้งหมดอะไว้ที่เดียวก็เลยไปตัดสินใจไปทำ
อืม อืม มันทำยังไงครับ
ที่แรกเขาบอกผมว่า
ไอ้ดาว ไอ้ดาวน์รถแลกเงินเนี่ยครับ
คือเขาบอกว่าให้ผมอะไปออกรถพี่ไปออกรถเป็นชื่อผมเลยอะไรประมาณเนี้ยออกรถมาแล้วเขาจะให้คนให้ให้คนเนี่ยมาเอารถไปแล้วเขาจะให้ตังตังก้อนกับผมไว้สามหมื่นและให้ผมเนี่ยไปอ่าจ่ายค่าไฟแนนซ์เอาเองอะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม ครับ อือฮึ อืม อือฮึ อืม
แต่รถเราไม่ได้ใช้หรืออะไรเลยนะพี่แต่เป็นชื่อเราอะไปเอ่อออกรถแล้วก็ให้เขาเอารถไปให้เขาแล้วเราก็จ่ายค่าไฟแนนซ์เอง
อืม อืม เอ่อ
ซึ่ง
รถ รถนี่คือเขาเอาไปเลย ไม่ได้คืน
เอาเอาไปเลยพี่
เปล่า เดี๋ยวพี่ถามหน่อย
ใช่ครับ
น้องออกรถยี่ห้ออะไรครับ
เอ่อฮอนด้าพี่เอ่ออะไรวะ
Honda มอไซค์ใช่เปล่า?
ฮอนฮอนฮอนด้าเวฟเวฟร้อยยี่สิบห้าครับใช่ครับพี่
ไอ้ คือเขาให้น้องอะไปออกรถมอไซค์ชื่อน้อง แล้วเขาก็เอารถไป ถูกไหมแล้วให้เราเป็นคนผ่อนต่อ
ใช่ครับ
อ่า น้องผ่อนต่อเดือนเท่าไรครับ?
ผมผ่อนต่อเดือนละสามพันเจ็ดสิบบาทครับพี่
เพราะเป็นชื่อเรา เราต้องรับผิดชอบในการผ่อนเนาะ สามร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหม เอ๊ย เท่าไรนะ ขออีกที
ใช่ สามสามสามพันเจ็ดสิบบาท
เท่าไรนะต้องผ่อน สามพันเจ็ดสิบบาท
สามพันเจ็ดสิบบาท สามสิบหกเดือนพี่
สามพันเจ็ดสิบ บาท สามสิบหก เดือน
ใช่ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะ นี่คือที่รวมดอกรวมอะไรแล้ว ที่น้องต้องรับผิดชอบนะ สามสิบหก เดือน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แล้วเขาเอารถไป
ใช่พี่
แล้วเขาให้เงินน้องมาเท่าไรครับ?
สามหมื่นพี่
ให้เงินน้องมา สามหมื่น อื
ใช่ครับ
ม มัน มัน มันไม่คุ้มกันเลยนะน้อง
ที่แรกเขาบอกผมว่า
ทำไม อืม
มันมันเจ็ดหมื่นห้าพี่
ทำไมถึงตัด ตัดสินใจตกลงทำไอ้ดาวน์รถ อะไรอย่างงี้ไปอะ ทำไม
คือ
อืม
ผมไม่มีเงินก้อนพี่
อืม
ผมไม่มีเงินที่แบบจะให้เพื่อนให้เพื่อนให้อะไรแบบเดินทางกลับหรือว่าจ่ายค่าห้องค่าอะไรได้พี่คือมันจำเป็นมากแบบจริงๆอะอายุผมแบบยังน้อยไปกู้ธนาคารก็ยังไม่ผ่านนะพี่
อืม อืม ครับ ๆ อืม
แล้วแบบเรื่องนี้ก็มีแค่ผมรู้อะไม่มีใครรู้ในครอบครัวเลย
อืม
ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่า
อืม คิดนานไหมตอนก่อนตัดสินใจ?
ประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่
อืมแต่กว่าก็ตัดสินใจ อืมครับครับโอเค
ผมหาทุกทางแล้วแบบผมหาทุกทางจริง
ก็คือไป น้องอ่ะมีหนี้ที่ต้องดาวน์รถเนี่ยแสนกว่าเลยนะออกรถมาแต่ว่าน้องเอารถไปให้เขาแล้วเขาก็ให้มาแค่สามหมื่นเท่านั้นอืม
ๆใช่
อืมโอเคครับแล้วพอได้เงินสามหมื่นแล้วยังไงต่อครับน้องเอาไปทำอะไรยังไงจัดสรรปันส่วนเงินก้อนนี้ยังไงครับ
ใช้หนี้หมดเลยพี่
อืมใช้หนี้ที่เราไปยืมเพื่อนมานะสามหมื่นให้ไปหมดเลย
ใช่ ใช่ครับให้หมดเลยพี่
อืมอืมอืมครับครับแล้วเป็นยังไงต่อ
แล้วแบบ มันมันก็ยังเลิกไม่ได้อีกนะพี่สามประมาณ
อืม
ประมาณสามสี่สาสามอาทิตย์ต่อมาผมก็ยังแบบจะหวนไปเล่นอีกอะพี่
อืมเราเอาเงินจากไหนไปเล่นครับ
ก็คือแบบ ก็เงินทำงานเนี่ยแหละพี่
อืมพอเงินเดือนออกก็เอาเงินเดือนไปเล่นอีก
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้แบบผมผมพอแล้วจริง
อืม
ๆหนี้แบบปัจจุบันก็ยืมเพื่อนยืมอะไรอีกก็รวมๆเกือบสองแสน
อืมมีหนี้นะที่เกิดจากการเป็นการพนันสองแสนนะตอนนี้ครับผมโอเคแล้วชีวิตปัจจุบันตอนนี้เป็นไงบ้าง
ผมยังทำใจยอมรับกับหนี้ก้อนนี้ไม่ได้เลย
อืม
ผมอายุยังน้อยด้วยมั้งบริหารจัดการยังไม่เป็นเท่าไหร่
อืมแล้วความรู้สึกเป็นยังไงครับตอนนี้
อะไรอะไรนะครับพี่
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็เสียใจก็เสียใจพี่ผมเป็นห่วงพ่อแม่มากกว่า
อืม
แบบถ้าเขารู้ถ้าเขาอะไรแบบนี้เขาคงแบบจะเสียใจมากนะพี่
อืมอืมอืมแล้วเราเคยปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ไหมตอนเราติดหนี้ทำไมก่อนที่เราเอารถอันอันนี้พี่อยากรู้เนาะขอถามหน่อยทำไมก่อนที่เราจะเอารถไปไปออกรถไปดาวน์รถมาเพื่อไปเขาเรียกอะไรไปให้เขาอะแล้วเอาเงินมาแค่สามหมื่นทั้งทั้งที่เราต้องไปจ่ายเงินในการดาวน์เนี่ยรวมๆสามสิบหกงวดเป็นแสนเลยอะทำไมไม่ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ก่อนเคยได้ปรึกษาก่อนไหม
คือเอ่อผมรู้ว่าทางบ้านก็ไม่น่าจะมีให้ผม
อืม
ถ้าผมไปบอกเขาเขาก็ต้องแบบไป
อืม
หาหยิบหายืมอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งผมแบบทำบ่อยทำบ่อยจนผมไม่ผมไม่กล้าที่จะบอกพ่อกับแม่แล้วอะฮะ
โอ้ อืมแสดงว่าเคยปรึกษาแล้วก็เคยหยิบยืมที่บ้านมาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
เกิดจากพนันด้วยหรือเปล่ายืมยืมมาเล่นพนันหรือเปล่าหรือว่าเรื่องอื่น
ผมเอาเงินจากพ่อแม่มาไม่เคยเล่นพนันพี่มีแต่แบบใช้หนี้พี่
ไปเรื่องอื่นใช่ไหม
เอามาก็ใช้หนี้ใช่ผมยืมเพื่อนไปเล่นแล้วก็ให้พ่อให้แม่ตามใช้หนี้
อืม อ๋ออืมโอเคอืมแล้วทุกวันนี้เงินนี่มีให้ที่บ้านบ้างไหมครับที่เล่นที่ที่ที่ทำงานได้
วันนี้แบบเงินเดือนออกผมก็
ได้
ให้ให้ให้
ได้ส่งได้ส่งไป
ส่งครับ
บ้างไหมก็ส่งอยู่เนาะแต่ว่าเราก็อืมเราก็ภาระเราก็เยอะถูกไหมเพราะยังมีหนี้อีก
ส่งพี่ เยอะพี่
ค่าใช้จ่ายอีกอยู่ในนี่กรุงเทพปะครับอยู่ที่กรุงเทพปะหรือว่ายังไงต่าง
ใช่ อะไรนะ ผมอยู่ระยองครับพี่
อยู่กรุงเทพไหมครับหรือว่าต่างจังหวัด
อยู่
อ๋
อยู่ระยองครับ
อ เอ่อยังอยู่กับพ่อกับแม่ไหมครับหรือว่าออกไปอยู่ข้างนอก
ผมมาทำงานคนเดียวพี่อยู่คนเดียวเลยตัวคนเดียว
โอเคก็คืออยู่อยู่ข้างนอกเนาะเออ
ครับผม
โอเคครับแล้วอืมน้องคิดว่าน้องจะอนาคตน้องก็จะบริหารหนี้ก้อนนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายตัวเองยังไงครับพี่ถามหน่อย
ผมจะเอ่อเงินเดือนผมก็ประมาณหมื่นแปดไปประมาณนี้ค่อนข้างที่จะจะที่จะแบบบริหารจัดการได้
อืม
ส่งให้แม่ส่งให้พ่อก็เดือนละห้าพันอะไรประมาณนี้
ก็พอไปได้อยู่เนาะใช้ใช้หนี้ด้วยก็พอไปได้อยู่โอเค
ค่างวดรถ ก็มันก็พอได้อะพี่ พอไปได้พี่
ก็ถือว่ายังก็ถือว่าเรายังเขาเรียกไงอะเพิ่งเริ่มต้นอ่าชีวิตเนาะเพิ่งแบบ
ใช่
เริ่มเป็นเพิ่งเริ่มทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยคือภาระอาจยังไม่ได้เยอะเหมือนกับพี่อย่างที่มีมีบ้านมีรถใหญ่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าน้องก็หนี้สองแสนนี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นหนี้สองแสนนี่คือยืมจากคนรอบข้างอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่พี่
โอเคไม่มีนอกระบบไม่มีบัตรเครดิตไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่สองแสนนี่คือรวมกับไอ้ดาวน์รถด้วยนะพี่
อ๋อโอเคแล้วก็แสดงว่ายืมคนรอบข้างแสนหนึ่งถูกปะ
ประประมาณนั้นครับพี่
อืมโอเคอืมผมพอเข้าใจแล้วโอเคครับก็พี่จะถามน้องอีกเออแล้วตอนที่น้องเล่นเนี่ยพี่ถามหน่อยเคยเคยเล่นแล้วเราได้บ้างไหมแบบได้เยอะที่สุดเท่าไหร่เหรอได้เท่าไหร่นี่เล่นเกมอะไรครับพี่ถามหน่อย
ได้นะพี่ ได้เยอะสุดๆผมเล่นสล็อตครับพี่ค่ายเป็นเอาเป็นค่ายนะค่ายพีจีพี่
เล่นสล็อต อืมอืมเล่นสล็อตเนาะใช่ไหมเคยได้เคยได้เคยได้เยอะสุดเท่าไหร่
ผม ผมได้สุด ไม่ใช่โม้นะพี่ผม
เออเออเออ
ผมเคยเล่นได้สูงสุดอะทุนสองพันพี่ผมได้มา
เออทุนสองพัน
ประมาณสามแสน
เฮ้ย สามแสนเลยเหรอ
ภายในสองวันพี่ใช่ผมได้ ภายในสองวัน
อืมแล้วผมถามหน่อยความรู้สึกนี่คือได้ที่เยอะที่สุดในชีวิตนะสามแสนความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง แล้วไลฟ์สไตล์ชีวิตตอนที่มีเงินสามแสนนี่เป็นยังไง
ผมกลับบ้านเลยพี่ผมได้วันนั้นปุ๊บผมก็ กลับบ้านเลยเอาเอาตังค์กลับบ้านให้พ่อให้แม่เลย
ถอนออกมาจากเว็บไหมครับ
พี่เชื่อไหม ถอนพี่มันถอนได้วันวันละแสนพี่
ถอนได้ โอ้
คือมันถอนได้วันละแสน
มาถอนออกมากี่แสนครับถอนออกมาสามแสนเลยไหม
แล้วแบบ ผมถอน ผมถอนมาแสนหนึ่งครับพี่แล้วผมผมก็กลับบ้านผมขึ้นรถทัวร์พี่
อือฮึ อือฮะ
ผมขึ้นรถทัวร์แล้วแบบผมก็นั่งกดในรถทัวร์จนหมดสองแสนอ่ะ
อืม
ใช่
ครับ
คือแบบเงินมันร้อนนะพี่
แล้ว เออเออจริงเข้าใจเข้าใจแล้วเงินแสนหนึ่งนั้นถึงมือพ่อถึงมือแม่ไหม
ถึงประมาณเจ็ดหมื่นพี่อีกสามหมื่นผมไปเติมอีกระหว่างทาง
<laughs> อืมอืมแต่ก็ยังดีนะยังถึงมือพ่อมือแม่เจ็ดหมื่นนะ
ก็ยังดีพี่
เออก็ยังดีพ่อแม่ก็ยังชื่นใจหน่อยเนาะแต่ว่าเราก็สุดแท้สุดท้ายเราก็เติมไปอีกแล้วก็เสียไปเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี้ย น้องเสมีหนี้สองแสนบาทถูกปะครับ
ใช่ครับ
อืมนะครับก็ ของ น้องเสน้องเรื่องเสก็ประมาณนี้เนาะเรื่องราวของน้องเสใช่ไหม
ใช่
แล้วปัจจุบันนี้ยังคิดจะกลับไปเล่น
แล้วผมก็อยากแบบ
เออเอออย่างยังมีจะบอกก็บอกเลยครับ
ถ้าแบบตันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อย่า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 ทำนะครับพี่แบบไปดาวไปออกรถแลกเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันมันไม่คุ้มจริงๆเลยแบบเราเสียไปสองสามเท่า
อืม
ใช่พี่แล้ว ผมก็อยากฝากแค่นี้แหละครับพี่
อืมโอเคครับ ก็ อันเนี้ยผมจะบอกน้องเสแล้วกันเนาะว่าก็ให้มันเป็นบทเรียนชีวิตไปแล้วกันนะครับ มันเป็น
ครับ
ตอนนี้น้องเสข้อดีของน้องเสก็คือ น้องเสอายุยังน้อยอยู่ ยังมีเวลาที่จะใช้หนี้ยังมีแรงยังมีสมองมีอะไรที่สามารถทำได้อีกหลายอย่างแบบยังทำอะไรได้อีกหลายอย่างอ่ะคืออนาคตน้องอายุยังน้อยอ่ะ ก็ให้เงินสองแสนนี้เป็นบทเรียนนะครับก็อย่าไปเสียดายมันนะเคยคิดที่จะเอาคืนไหม ที่เสียกับการพนันไปแล้ว
ก็ คิดนะพี่
ไม่ต้องคิด เลิกไปซะ ผมก็ชอบบอกคนหลายๆคนว่า ให้คิดซะว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เราเสียไปเนี่ยเสียแล้วเสียไปแล้วเราก็หมดเวรหมดกรรมกับมันนะครับอย่าไปคิด ถ้าไม่งั้น น้องเสจะหวนกลับไปเล่นอีกครั้ง แล้วน้องเสจะเจ็บหนักกว่าเก่า จะจะแย่กว่าเก่าจะหมดเยอะกว่าเก่านะครับ ปล่อยมันไปน้องเสอ่ะเอาเวลาไปตั้งใจทำงานนะครับหรือว่าจะทำอาชีพเสริมก็ได้เพื่อที่จะมาได้ใช้หนี้ให้มันเร็วขึ้นนะครับ เออหรือว่า ไปทำอย่างอื่นน่ะที่ไม่ใช่มาเรื่องการพนันนะการพนันน่ะไม่ทำให้ใคร ไม่ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับที่ไปยุ่งกับมันนะมีแต่ทำให้ชีวิตอะฉุดให้มัน ให้มันดิ่งลงอะให้มันแย่ลงอะ อืมแล้วก็อันนี้น้องน้องเสเคยเจอเว็บมันโกงไหม
เคยครับพี่
เหรอเหตุการณ์ที่น้องเสเจอเป็นเป็นยัง
โดนโดนโกงสี่หมื่น
อืมเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อะไรนะครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับเหตุการณ์ที่โดนเว็บโกง
ก็ เล่นตามปกติอะพี่ผมเติมไปสองพันอีกแล้วรอบนี้
อืม อืม
ก็ได้มาสี่หมื่นพี่
อืม
แล้วเขาบอกว่าอะไรวะ
อืมเติมสองพันสี่หมื่น
เออไม่สามารถทำรายการให้ได้ เพราะว่าผมเล่นเบ็ดเยอะเกินไป
เหรอ
ใช่
เบ็ดเยอะเกินไปคือยังไงครับคือแทงเยอะเกินไปเหรอ
ใช่พี่ ใช่พี่ มันบอกว่าผมเล่นเบ็ดเยอะเกินไปอะไรเงี้ยไม่สามารถจ่ายให้ได้
ครับผมแล้วน้องเสทำยังไงครับ
ทำอะไรไม่ได้พี่ก็ยอมเสียไป
อืมอืมนี่แหละ คืออย่างนี้น้องเสอย่างเช่น เกม พนันน่ะ จะพูดยังไงดีเท่าที่ผมศึกษามานะผมเคยติดพนันมาก่อนแล้วผมก็เลิกนะครับ การพนันทุกการพนันน่ะทุกเกมการพนันน่ะมันจะมีกติกาของมันอยู่เนาะ กติกาเนี้ยมันจะตั้งออกมาเพื่อให้เจ้ามือได้เปรียบ ทุกเกม อ่า แค่กติกามันก็โกงเราแล้ว ไม่ว่าคนจะเล่นยังไงมันก็ได้เปรียบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แม่งโกงอีก น้องเสเล่นสล็อตอะ น้องเสแข่งกับคอมพิวเตอร์อะ น้องเส คิดว่ามันจะเราจะชนะมันในคอมพิวเตอร์ มันกำหนดได้มันตั้งโปรแกรมได้ว่ามันจะกินเราเท่าไหร่แล้วก็ โอเคมันอาจจะ เขาเรียกอะไรอะ ล่อเหยื่อในการให้น้องเส ได้ก่อนสัก อ่า อ่ะสักสามแสนนะแต่มันรู้พอได้สามแสนปุ๊บต่อจากนี้ไปมันจะตั้งโปรแกรม ให้กินน้องเสให้หมดแล้วก็กินไปมากกว่าที่น้องเสได้ อีก เพราะมันรู้ว่าคนที่ได้ไม่มีวันเลิกหรอกเพราะว่ามันโลภ มันมันเล่นกับความโลภของคนนะครับหนึ่งคือมันโกงเล่นยังไงก็ไม่มีวันชนะหรอกครับอย่าไปเล่นมันอีกนะครับผม แล้วก็ เรื่องที่สองที่พี่จะแนะนำน้องที่พี่ฝากมา ที่พี่ที่พี่ที่พี่ฟังน้องมาพี่อยากจะฝากน้องคือ ถ้าน้อง มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเงี้ยอย่างเช่นการเงินหรือว่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างโดยที่เรายังไม่รู้อะไร แนะนำให้ปรึกษาผู้ใหญ่นะครับอย่างน้องอะที่น้องไป ดาวมอไซค์อะ แล้วเราต้องไปส่งอะ เป็นแสนอะ แต่ว่าเราอะอยากได้เงินก้อนคือเอามอไซค์นั้นไปให้เขาแล้วเขาก็ให้เรามาแค่สามหมื่นบาท เราเป็นหนี้เนี่ย
ครับ
เกือบเท่าไหร่ หก หกเจ็ดหมื่นนะเรามีหนี้เพิ่มหกเจ็ดหมื่นมันไม่คุ้มเนาะ น้องเสอายุยี่สิบแล้ว อ่าผมว่าถ้าน้องเสปรึกษาผู้ใหญ่หรือปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ก่อนอะ เขาเขา อาจจะมีวิธีอื่นที่ช่วยที่ดีกว่านี้ นะครับอันนี้ก็อยากเพราะผมเข้าใจแหละน้องเสให้มันเป็นบทเรียนเนาะถ้ามันผ่านไปแล้วไม่เป็นไร ให้มันเป็นบทเรียน ถ้าเราเรามี ปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ปรึกษาผู้ใหญ่คนที่มีประสบการณ์ ที่เราไว้ใจได้ที่เขาจะให้คำผู้ใหญ่มันก็มีหลายแบบนะผู้ใหญ่มันก็มีแบบ ที่ ให้ที่ไม่ค่อยโอเคก็มี กับผู้ใหญ่ที่เราฟังแล้วอ่ะ เฮ้ยคนนี้ให้คำแนะนำเราได้ดีก็เลือกฟังเลือกฟังด้วยนะแต่เราจะรู้เองแหละถ้าเราปรึกษาเขาอะนะครับ เออก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเองอย่างเงี้ยมันผมว่ามัน มันก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เป็นหนี้เพิ่มเปล่าๆนะครับการที่การเงินเนี่ยน้องอายุยี่สิบแล้วสามารถไป ทำบัตรเครดิตก็ได้นะครับพี่แนะนำเลยเรื่องนึงคือเรื่องนอกระบบ
ครับพี่
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสีเทานะ ถูกปะเพราะไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลย น้องเส
ใช่พี่
ได้เงินก้อนสามหมื่นได้ไหมน้องเสไปดาวมาเลยเอาชื่อตัวเองไปค้ำปุ๊บ น้องเสต้องไปผ่อนเดือนสามพันสามสิบหกงวดเป็นเงินแสนกว่าบาทแต่มันให้เงินน้องเสแค่สามหมื่นแล้วมันก็ลดไปแล้วแม่งก็หายไปจากชีวิตเราเลย แล้วน้องเสต้องมาใช้
ใช่พี่
อืมอันเนี้ยมันเป็นสีเทามันเป็นนอกระบบ อะไรที่เป็นนอกระบบอะผมแนะนำเลยนะอย่าไปทำ อย่าไปกู้กู้นอกระบบผมก็ไม่แนะนำเพราะว่า ดอกมันสูงสองอีกอย่างมันมันโกงเราได้แบบเนี่ย มันโกงเรา มันมันคงเห็นน้องเด็กแหละมันก็เลยกล้าที่จะทำแบบนี้นะครับโอเคเราไปสถาบันการเงินธนาคารธนาคารดีกว่า นะครับอย่างน้อยดอกมันก็เป็นดอกที่ มันก็ยังแบบยุติธรรมหน่อยอ่ะมันก็ยังไม่ได้โหดขนาดเนี้ยเออ น้องเสียยังอายุยังน้อยครับ ก็ ทำมาหากินดีกว่าทำงานตั้งใจทำงานดีกว่า ถึงมันจะได้เงินน้อยมันจะได้เงินช้านะครับแต่ว่ามันก็ยังได้ชัวร์ นะครับ ไปเล่นกันมันมันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกและแถมอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
มันทำให้เรา พอเวลาเรา เสียเนี่ย จิตเรามันยิ่งตกกินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดยิ่งมีหนี้เนี่ยยิ่งเครียดอีกแทนที่เราจะแบบว่า เออสบายสบายเนาะ แบบถ้าเราไม่เป็นหนี้ใครเราก็ยังชิวๆได้มีเงินเดือนเราก็ยังใช้ได้เต็มที่อยากกินอะไรกินอยากซื้ออะไรซื้อทีนี้พอเรามีหนี้แล้วปุ๊บจะกินอะไรเราก็ต้องคิดแล้ว ต้องมาใช้หนี้มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ เราลำบากขึ้นอ่ะ อืม ครับก็ อืมก็ดีแล้วครับผมก็สู้ๆนะครับผม สู้ๆนะครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พี่คงให้ได้แค่คำปรึกษาแล้วก็
ครับ
รับฟัง นะครับผม
ครับพี่
อย่าอย่าเป็นอีกเลยจำไว้การพนันเนี่ยแม่ง มีแต่ทำให้เราอะ ตกต่ำลงตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เออ
ครับ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นปัญหา แล้วก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่ผ่านมีประสบการณ์มาก่อนหรือปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ก็ได้นะครับ อืม
ครับผม
โอเคครับผมอย่างนั้นวันนี้น้องเสผมก็เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วเนาะ โอเค
ครับพี่
ขอให้เรื่องราวของน้องเสก็ก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์มากเลย ให้คนที่มาดูเป็นอุทาหรณ์เนาะว่าหนึ่งอย่าไปเล่นการพนันสองเนี่ยอย่างน้องเสเจอเนี่ยไป ดาวน์รถมาแล้วก็เอารถไปให้เขาได้มาแค่สามหมื่นบาทนะเป็นเป็นนอกระบบสีเทาอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยดีเป็นหนี้เพิ่มเปล่าๆนะครับผมก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆแล้วกัน นะครับผมเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะครับเวลาจะ การเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเองให้มันดีขึ้นตั้งใจทำงานคิดแต่สิ่งดีๆนะครับทำแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วเราก็จะหลุดพ้นมันเองเนาะ ฮัลโหลครับ
ครับพี่
ครับผมโอเคอย่างนั้นเดี๋ยว แค่นี้เนาะขอบคุณน้องเสมากที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับ ครับผมได้ยินผมไหม
ได้ยินครับพี่
เสียงมันขาดๆโอเคขอบคุณมากนะครับ